สวัสดีครับ
ท่านคะ
สวัสดีครับ
เรื่องของควันหลงการอภิปรายค่ะที่ท่านได้สั่ง ที่ ใช่
คิดว่าจะมาถามเรื่องชนะ
ค่ะ ชนะค่ะก็คือเรื่องนี้เรื่องนี้ค่ะ เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะที่ควันหลงหลังจากที่อภิปรายแล้วก็มีปัญหากันในเรื่องพรรคร่วมเรื่องอะไรอย่างนี้รวมถึงคะแนนท่านที่ได้มากกว่าท่านนายกด้วย
ครับ ในเรื่องปัญหาของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของแต่ละพรรค ผมไม่ก้าวล่วงแต่ละพรรคนะครับแต่ในเรื่องของพรรคพลังประชารัฐเราก็ได้ประชุมกันแล้วนะครับกำหนดแนวทางว่าเราจะไปทิศทางเดียวกันนะครับอย่างชัดเจน แต่กรณีที่มี เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่านที่ไม่ได้ปฏิบัติตามแนวทางนะครับที่พรรคกำหนดทิศทางไว้เนี่ย ก็จะต้องถูกพิจารณาในเรื่องของมาตรการ ในการกำหนดโทษซึ่งวันนี้ นะครับ 4:30 นจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารอยู่แล้วเพื่อกำหนดนะครับเป็นมาตรฐานว่าต่อไปนี้ นะครับมีเพื่อนสมาชิกท่านใดออกนอกกรอบที่พรรค นะครับตั้งไว้เนี่ยจะต้องถูกลงโทษในประเด็นใดบ้าง ก็จะเป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารพรรคที่จะประชุมกันวันนี้
โทษของพปชรมีอะไรบ้างคะ1
นะครับ
2 3ในข้อบังคับพรรค
ก็นี่ฮะเดี๋ยว รอฟังจาก การประชุมวันนี้ก่อนนะครับ
และเรื่องที่คะแนนได้เยอะกว่าท่านนายกรัฐมนตรีที่มีการพูดกันไปมาว่าอาจจะทำให้แบบท่านนายกไม่พอใจหรือว่าอะไรเงี้ยมีการข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคะ
คือในเรื่องของคะแนนของ คณะรัฐมนตรีทั้ง10ท่านเนี่ย ถามว่ามันเท่ากันไหมจริงๆแล้วเนี่ย ท่านพลเอกประวิตรท่านรับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้ประสานพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วว่า ควรจะได้คะแนนมาตรฐานอยู่ที่272นะครับอันนี้เป็นคะแนนมาตรฐานนะครับซึ่งพรรคใหญ่ทั้งหลายก็กำหนดทิศทางเดียวกันว่ามันควรจะอยู่ที่ตรงนี้คือ272นะครับอย่างที่ท่านนายกท่านรัฐมนตรีหลายท่านนะครับได้ แต่ส่วนเรื่องพรรคนะครับฝ่ายค้านเนี่ย ก็อย่างที่ทราบอยู่แล้วว่าท่านรองประวิตรท่านพยายามที่จะนะครับเจรจาให้ได้คะแนนเท่ากัน แต่เมื่อเขาตัดสินใจอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถไปบังคับอะไรเขาได้นะครับ
มัน
อันนี้จริงๆแล้วไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับ
มีกระแสข่าวว่าทางรัฐมนตรีกลุ่มสามช่วยอะครับไปวิ่งเต้นเพื่อให้ลดกดคะแนนของรัฐมนตรีบางท่านนะครับ
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับเพราะว่าเราก็คุยกันมาโดยตลอดนะครับรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยที่เขาก็คุยกันมาโดยตลอดนะครับแต่เรื่องของพรรคอื่นเนี่ย เราไม่สามารถจะบังคับเขาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเอกสิทธิ์ของพรรคเขาเอง นะครับมันอยู่ที่ตัวของรัฐมนตรีแต่ละท่านนะครับว่าไปประสานยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านรองนายกได้ทำก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับ
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้ไปคุยกับพรรคเล็กเรื่องคะแนนใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่เกี่ยวอะไรประเด็นนี้เพราะว่าอย่างที่ผมกราบเรียนคือคะแนนมาตรฐานคือ272นะครับส่วนรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็ได้คะแนน272อยู่แล้ว
กรณีที่เกิดขึ้นนี้ได้มีการเคลียร์กับพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะภูมิใจไทยหรือยังคะ
อันนี้เป็นเรื่องของท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่านจะดำเนินการซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการบ่ายนี้นะครับ
แต่ดูเหมือนว่าพรรคร่วมเขาก็
เป็นไปของสสของพลังประชารัฐนะคะ
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคภูมิใจไทยเขาก็เป็นหนึ่งเดียวกันในกำหนดทิศทางในการลงมตินะครับแต่ว่า พรรคเราเมื่อทำผิดแล้วเนี่ยท่านหัวหน้าท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้ถึงได้มีการประชุมคณะกรรมการด่วนนะครับในวันนี้นะครับ
อย่างนี้คือจะต้องมีการไปขอโทษพรรคภูมิใจไทยไหมคะ
คือเราต้อง มีมาตรการ จัดการกับคนของเราก่อนที่จะไปพูดถึงพรรคอื่นก่อนที่จะไปขอโทษพรรคอื่นจริงๆขอโทษนี่ขอโทษไปแล้วตั้งแต่วันแรกแต่ว่า ในเรื่องของพรรคมันต้องมีมาตรการจัดการก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการที่จะประชุมกันวันนี้นะครับ
มาตรการที่จัดการนี้จะไปถึงขั้นไหน
ผมหมายถึงที่เรากำหนดแนวทางแล้วเนี่ยนะครับ ว่าเราจะต้องเดินทางทิศทางเดียวกันแต่ว่า มีบางคนที่ไม่เป็นทิศทางเดียวกันก็ต้องมีมาตรการจัดการก็ต้องรอมติคณะกรรมการวันนี้ครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทั้ง6ท่านได้มาเคลียร์กับท่านหัวหน้าพรรคไหมคะว่าเหตุผลที่ไม่ลง
ยังครับ ยังครับยัง
แต่สสก็อ้างว่าเป็นเอกสิทธิ์ในการโหวตที่กำหนดได้ในสภา
ก็เป็นเรื่องจริงแต่ว่าในเรื่องของพรรคมันก็ต้องมี ระบบระเบียบในการกำหนดทิศทางของสส นะครับ
มาตรการเด็ดขาดที่สุดของพรรค จะไปใน ทิศทาง
ก็เดี๋ยวรอการประชุมคณะกรรมการเพราะว่าคณะกรรมการแต่ละท่านก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปเดี๋ยวรอวันนี้ก่อนนะครับ 4:30 น.นะครับ
ไม่ถามเรื่องจะนะเลย
เรื่องชนะ
เรื่องจะนะหน่อยก็ได้ค่ะ
ใครนะฮะ อันพรรคเพื่อชาติเนี่ยผมไม่ทราบนะครับ ก็อย่างที่เขาแถลงข่าวเห็นว่าจะแถลงข่าวอันนี้ว่ามันเป็นเรื่องของ คือก็ต้อง ในพื้นฐานความเป็นจริงที่ผ่านมา1 ปีที่ผ่านมาผมก็ถือว่าผมทำงานเยอะที่สุดนะ ผมลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนนะเพื่อชาติเขาก็ถือว่าเป็นพรรคส่วนใหญ่ก็เป็นพรรคที่อยู่กับชาวบ้านนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ส่วนที่เขาจะแถลงข่าวกับเรื่องของพรรคเขา
เอาเรื่องจะนะหน่อยค่ะความคืบหน้าประชุมครั้งที่สอง
ในเรื่องจะนะเนี่ยครับวันนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าหลังจากที่ผมแต่งตั้งคณะอนุกรรมการตรวจสอบนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยทั้งสองคณะคือมิติในเรื่องของระเบียบและข้อกฎหมาย กับมิติในเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นแล้วว่าที่ผ่านมาก็คือทำผิดมติครม.นะครับ ซึ่งก็จะทำหนังสือถึงสปต.ให้ยุติโครงการก่อนนะครับ
ก็คือยุติชั่วคราว
ยุติชั่วคราวอาจจะต้องกลับไปถอยหลังนับหนึ่งใหม่
ต้องใช้เวลาอีก
จะต้อง
ก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าขืนทำไปเนี่ย จะมีปัญหาตามหลัง
คือเราก็ต้องแจ้งผลสรุปนี้ไปที่ประชาชนในพื้นที่ด้วย
ผมต้องทำรายงานถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรนะครับแล้วก็แจ้งไปถึงสปต.ตลอดจนถึงประชาชนในพื้นที่ว่าหลังจากที่เราศึกษาแล้วนี่ได้ข้อสรุปยังไงนะครับ
ปัจจัยหลักในการที่ยุติโครงการนี้
จุดคือครม.เห็นชอบนะครับกับแผนงาน แต่ครม.มีเงื่อนไขว่า ต้องให้สบต.และสภาพัฒน์นะครับศึกษาโครงการร่วมกันนะครับแต่ สภาพัฒน์ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลย นะครับสบต.ทำแต่เพียงลำพัง นะครับมันก็ถึงเดือดร้อนกันอย่างนี้
มีข้อกังวลในเรื่องของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ไหมคะเรื่องโครงการ
คือตอนนั้นที่เขามา
ผมไม่ได้กังวลอะไรเพราะคณะเราก็ทำงานเต็มที่
คือตอนนั้นที่ผู้ชุมนุมเข้ามาที่ข้างทำเนียบเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับตอนที่ทำประชาพิจารณ์เนี่ยเหมือนสอบตไม่ได้ทำแบบครบถ้วนทุกขั้นตอนมันใช่ตรงนั้นหรือเปล่า
ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นก็คือทำเฉพาะบางกลุ่ม
ถ้ายุติอย่างนี้เนี่ยมันจะมีปัญหากับผู้ประกอบการที่เขา
ผมว่ามันกลับเป็นผลดีกับผู้ประกอบการนะครับที่เขา กลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ให้ถูกต้องถ้าขืนทำในสิ่งที่ผิดผู้ประกอบการลงทุนไปก็ อนาคตก็น่าเป็นห่วงนะครับ
แล้วอย่างนี้ผอ.สบตนี่ต้อง มีโทษอะไรไหมครับ
ก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องของท่านนายกนะครับเพราะว่าเรานำเสนอท่านนายกก็ท่านนายกจะพิจารณาก็แล้วไปดุลพินิจของท่านนะ
มีผลจากการอภิปรายด้วยเปล่าคะเรื่องนี้
มากครับ
ว่า
ขอบคุณครับ
แล้วบางที
แสดงว่ามีข้อมูล
สนิทกับ สนิทกับใคร นึกว่าแบบท่านอารีอะไรเงี้ยแบบความสัมพันธ์ส่วนตัวอะไร
อ๋อไม่มี